แล้วนี่ก็คือคนที่ชอบสองธีมก็คือสีดำกับสีสดใส และนี่คือคนปกติ ซึ่งคนจนมันก็ชอบทำอย่างนี้กันเฮ้ยเอาไปสีขาวๆดีกว่าเออเรียชั่นดีกว่าสีขาวๆอู้เกมนี้อู้สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Brookhaven กันนะครับและ แล้วก็เขาก็จะมาตัดต่อนะครับ พอเขาใกล้ตัดต่อเสร็จแล้ว แล้วก็เขาก็จะอัปโหลดคลิปนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นกระแส คนรวยชอบสีดำ คนรวยชอบสีดำในเกมนี้ เกมยูทูบเบอร์ ให้เข้าบ้านมาทำไม บ้านมีแต่สีขาวๆว่าอยากสีดำอะนี่ขนาดสีดำเจ๊ก็ยังบ่นเลยแต่ดิ เฮ้ยอยากนอนจังเลยขอฟิวขอฟิว เฮ้ยอยากเล่นด้วยอยากเล่นเกม เล่นเกมแป๊บเดียวเต็มแล้วหลอด กินอาหารชีสละกันนะ แล้วไปนั่งดูทีวีดีกว่าโอ้รายการกบเลียนล้านโคตรสนุกเลยกดเลียนล้าน สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมเอาเร็วๆนะครับใกล้จบแล้วละครับโอเคจบคลิปแล้วจบคลิปแล้วครับ ซึ่งที่เต็มสีดำ หลักล้านเลยนะ หลักล้านผมซื้อมาแพงมากเลยนะ อะไรนะ การเชื่อมต่อเน็ตอินเทอร์เน็ตไม่ดีว่าใครวะ ช่างมันเถอะนะครับ เพราะว่าเราก็รวยอยู่นะนะครับ เราโคตรรวยเลย โคตรรวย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  อาการของคนที่เห็นคนรวย รวยทำ เออคนจนมีสิทธิ์ไหมคนจนมีสิทธิ์ไหมคนรวยเอ๊ะดูคนฉันมีแค่สองอันนี้ เนี่ยสามอันนี้ดูคนรวย ดู คนรวย <laughs> อันนี้คือผมไปเล่น อินเทอร์เน็ตไม่ดีเหรอ บ้านผมก็อินเทอร์เน็ตดีอยู่นะ มันก็ดีอยู่นะ แบตก็ยังเหลือแค่41%นะแม่มัน ไอเวรเอ้ยหลอกกันได้ลงคอยบ้าเอ้ยคำแต่ทีมนี้ไม่คำยาก นั่นไหนดูซิว่าไข่ฉันโอเคเหลืออีก7 นาที มันจะเสร็จตอนไหนวะเออ อ้อมีคนที่รวยกว่าฉันด้วยเหรออู้ เป็นไปบ่ได้ ทุกคนอาจจะเห็นได้ชัดเลยว่าคอม กับแถวๆนี้เป็นสีขาวส่วนแถวๆนั้นเหรอ สีดำกับสีขาวโคตรเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าผมซื้อมากี่บาท เริ่มจากสนุก อันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายโอ้โหเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยไอเนี้ยไอนี่ไออยู่ไหนวะ เนี่ยไอตัวนี้แหละเดี๋ยวยกเลิกกันเนี่ยอันเนี้ยส่วนต้นไม้หรอแพงเหมือนกันส่วนเตียงเนี่ยผมมีปัญหาในการวางตรงนี้ไม่ได้ผมก็เลยมาวางตรงนี้ แล้วเนี่ยมันเกือบอันสุดท้ายมันแค่ หลักแสนเองแล้วดูสองอันนี้ยิ่งโคตรโคตรแพงแล้ว ตู้เย็นอะอภิมหาแพงเลยก็ได้ กินโชว์เลยดิ กินแอปเปิลละกันตังค์ไม่ค่อยมี แล้วดูคอมหลัก billion แม่เจ้าไปโทรศัพท์ดู ตั้งใช้เวลาเป็นฟาร์มหลายชั่วโมงนะเว้ยดู เนี่ยส่วนอันเนี้ยโคตรแพงอี เฮ้ย ดูอย่าให้บ่นอีกนะเว้ย แล้วนี่ก็คือความรู้สึกคนดูอะไรวะจู่ๆก็มาบ่นพวกผมเอา บ่นเพื่ออะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมความรู้สึก แล้วนี่คือเจ้าของห้องดูแล้วมันดู นอนโซดู มันโคตรแพง ดู สีดำอ่ะส่วนสีขาวไม่ใช่ไอ้คนจนอ่ะไม่ได้ เนี่ยอันเนี้ยดูไอ้คนจนคนนั้นดิไอ้เบคอนตรงนั้นอ่ะ ดู มันทำไรสดอยู่ตรงนั้นเลยน่ะโอ้ยจน เมื่อกี้ผมขอโทษนะคะเพราะว่าผมอะ ใจร้อนไปหน่อยดู ซึ่งผมจะให้ทายว่าไอคอมไอไม่ใช่ไอ PC อันเนี้ยกี่บาท ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่ครับ1 ล้าน M ไม่ใช่ ล้าน M 1,000 1 billion 1,000เอาล่ะวันนี้ผมจะมาอ่านเพียงนู่นนี่นั่นนะครับจบแล้ว การตัดต่อในชีวิตจริงมันไม่ง่ายอย่างนี้นะเว้ยพี่กบลิ้นหลามเคยบอกแล้วจบ ในเกมมันแค่ตัดต่อส่วนชีวิตจริงโอ้โหโคตรอภิมหาโคตรทรมาน แต่บ้านผมไม่ได้ตัดต่อไว้ผมไม่ได้ตัดต่อผมไม่ได้ตัดต่อ พี่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายดูนี่นะพี่ยูทูบเบอร์โอ้โหไอ้นั่นมันคือดำเลยล่ะ พี่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายโปรดจำไว้ถ้าเราไปทำยูทูบเบอร์จริงๆโปรดใช้สีดำในการแต่งบ้าน เฮ้ยไม่เอา มันเป็นสีต้องห้ามในการแต่งบ้านไม่เอาโปรดใช้สีทองในการแต่งบ้านบ่งบอกของคนที่รวยมากๆ เอ้ย มานี่ ให้ฉันเล่น ไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับ ก็นั่นแหละ แป๊บเดียวเต็มละ เป้าหมายของผมนี่คือ 100M แต่นี่คืออันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าในคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เอาล่ะ แต่ช่างมันเถอะ มาตัดต่อกันนะครับ เข้าไป แล้วก็ อ้าว ไม่ได้ กระจับ 8.85.9% หนู 85% เอาล่ะ แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ บายบาย แต่ก่อนจะไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วันนี้นะครับ เราจะมาดูยูทูบเบอร์ที่ไม่รวยทั้งหลายแหละ ดูครับ ดูนี่ ยูทูบเบอร์ที่ไม่รวยทั้งหลาย โอ้โห เบคอนเต็มเลย นี่นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ